อ๋อนี่แกะออกแล้วเหรอ ไม่เท่ากันนี่
ไม่เข้ากันเลย
โอ้มัน
ฮัลโหล
ทำง่ายขนาดนั้นเลยเหรอน้อยกอม
โอเคโอเค ลาดปรับด้วยไหมผมใช้ด้วยใช่ไหม เออ
ต้อง test ก่อนไหมก่อน
test ได้ไหม
ติดเลย
ติดเลยยังไงก็ได้
ไม่ลองเออ
ช่างใหญ่เขา confirm
ระดับช่างปอมนะ ไม่แรงก็ระเบิดอันนี้สองอย่าง
เอาไขควงมาสิครับ
เสียบปลั๊กแล้วเอามือแหย่ดูถ้ามันตืดๆก็แสดงว่ามีไฟ
ใช่อันมันไม่ใช่ ไม่ใช่เลย ใช่มันมีแค่สองตัวนี่ เออนั่นหรือเปล่า
อันนี้สั้นนะ
ฮะ ไอ้นั่นอะไร
พร้อมหรือยัง
เมื่อกี้ถอดมาไม่ใช่
เออนี่ก่อนเนี่ยใช่ไหม หรือว่ายังไงใช่เปล่า
ไม่ได้
ไฟอันนั้นถูกแล้วครับนั่นแหละ
ตัวยาว
ไฟใส่แบบนั้นถูกแล้ว
ตัวยาว
ทะลุ ทำไมเป็นเกลียวไฟ เห็นกำถอดแค่น็อตแค่สองตัว
ให้ตึง เอาแค่ตึง
เนี่ย
ใช่แล้วก็
ลงมั่วแล้ว
ไอตัวเนี้ยตัวยิงทำไมนี้เนี่ยยิงเกลียวฝอยตัวนี้เนี่ยไอตัวนั้นถูกแล้วพี่
ต้องให้ถึงมืออาจารย์ใหญ่อีกแล้ว
ไอตัวนี้ยิงตูดมันเนี่ยยิงตูดกอง ตัวนี้แหละโอเคเนี่ยมันวางอยู่เฉยมันไม่ได้ไป ลงถึงข้างล่าง เนี่ยมันล็อกเข้าแค่เหล็กตัวนี้เฉย ตัวเนี้ยมันออกไปได้แต่ว่ามันใช้ตัวนั้นดัน ไม่อยู่อย่างนี้นะมันดี
ไม่ตัวนู้นมันบางกว่า
ใช่นี่
อ๋อนี่ไง
อันนี้มันบางกว่า
ก็วางไว้ก็ได้จริงๆไม่อยู่ในกรอบไม่เป็นไร
ใช่
ครอบไปเลย
ใช่วางไว้เอา
ไม่มี
เอาหนวดกุ้งเอาหนวดกุ้งรัด
เดี๋ยว
เอาเหล้ามันได้ไหม ก็ให้มัน
ช่างคอมไม่เป็นเลยช่างคอม
เอากาวสองหน้าแปะไหมครับ
เข้าสอง
นี่น่าจะได้ไหมครับ โอ้นี่มันหนากว่านะหรือไง
ไม่ได้ใช้เดียวกัน
เอากาวสองหน้าแปะเลย
เออ
มันสั้นไปหรือเปล่าพี่
มีตากล้องมีช่างมีตากล้อง
นะ มันสั้นไปเลย ไม่ถึงเลยพอใส่ตัวนี้หนา
มันตัวยาวเลยไหม
ตัวยาวเลยตัวยาว ได้ไหมพี่ยาวแบบนี้
โอ้โหยาวเกินอันนี้ยาวเกินนี่
หนา ฮะ
นี่ยาวกว่าเนี่ย
พยายามแค่นั้นได้ไหม
ไม่ได้มัน
เล็ก
รูมันสั้นนิดเดียว
อืม
ได้แล้ว
มันไม่เข้ารูเฉยหรอก
ครับ
อ๋อไม่ได้มัน
สั้น
สั้นใช่ไหม
สั้นไปสั้นอีก
เอาตัวใหม่มา
จากไหนครับ
ยาวมากไหมพี่เอา
เอาตัวยาวมาเลย
นี่นะ
โอ้
ไหนดู
มันจะเกิน
โอ้ มันทะลุอย่างนี้
ครับ
ทะลุก็ไม่เป็นไรมันแน่นไง ต้องอยู่ข้างล่างมันทะลุลงไปล่างไปเลยเหรอ
ไม่มันจะไอตัวนี้มันจะแตกไงมันใหญ่กว่า
นะอ๋อมันยาว
อันนี้นี่นี่
เอากาว
ยาวกว่าเยาวดำ
เอากาวสองหน้าแปะ อ๋อเหรอ